อาจารย์คะเจดีย์กับพระบรมสารีริกธาตุมักจะเป็นของคู่กันในความคิดของบุคคลทั่วๆไปอะนะคะแล้วในสมัยนี้นะคะการสร้างเจดีย์ใหม่ๆเกิดขึ้นมากมายในพุทธศาสนาของเราเนี่ยถ้าไม่ได้มีการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุลงไปจะถือว่าเป็นการแทนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ไหมคะ
คือนี่ถ้าจะตอบไปนี่เปรียบเสมือนตอบปลายเหตุนะคะ คือคงต้องย้อนไปว่า จากคำว่าอุเทสิกเจดีย์องค์เป็นเหมือนกับองค์แทนของพระพุทธเจ้า
ค่ะ
เพราะว่าในสมัยนั้นตามธรรมเนียมในประเทศอินเดียจะไม่มีการหล่อรูปบุคคลสำคัญ เพราะถือว่าไม่ได้ให้ความเคารพนะคะ
ค่ะ
การที่มีพระพุทธรูปเนี่ยได้ปรากฏขึ้น หลังจากพุทธองค์ปรินิพพานแล้ว300 ปีนะแต่ว่าเจดีย์เนี่ยปรากฏขึ้นก่อนนะเจดีย์คือองค์แทนของพระพุทธเจ้า ต่อมาก็มีพระรูปหล่อขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านะคะแทนสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าอีกทีหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นเราก็สามารถจะพูดได้ว่าทุกเจดีย์มีความหมายถึง องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าอยู่แล้ว
อืม
แต่ถ้าหากว่าได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุก็ถือว่าสมบูรณ์
ค่ะ
นะก็ถือว่าเป็นธาตุเจดีย์แล้วก็เป็นอุเทสิกเจดีย์ในเวลาเดียวกัน
อืม ค่ะ
ค่ะ
ในสมัยพุทธกาลเนี่ยพระอัครสาวกซ้ายขวานะคะ
ค่ะ
เข้าสู่นิพพานแล้วเนี่ยพระพุทธองค์ก็ได้ตรัสให้มีการสร้างเจดีย์เพื่อเป็นการน้อมระลึกถึงพระอรหันต์เหล่านั้นน่ะนะคะ
ค่ะ
ทีนี้การสร้างเจดีย์เนี่ยไม่ได้เป็นการผูกขาดกับพระศาสดาอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ค่ะ ย้อนมาถึงคำถามแรกที่คุณโยถามว่า ถ้าไม่ได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะคะที่สร้างในทั่วไปเนี่ยได้เทียบเท่าหรือเปล่าอันนี้ถือว่าเทียบเท่านะคะ
ค่ะ
คือคำตอบรวมอยู่ในอุเทสิกเจดีย์นะคะ ทีนี้ในสมัยพุทธกาลเนี่ยพุทธองค์ได้แสดงให้เห็นว่าคำว่าเจดีย์เนี่ยสามารถที่จะแทน พระรัตนตรัย
อืมค่ะ
นะคะคือธรรมเจดีย์กับอุเทสิกเจดีย์เนี่ยสามารถรวมกันได้นะคะ เราบอกว่า ธรรมเจดีย์นะ จะมีความหมายถึงพระรัตนตรัยก็ได้เพราะว่ามีคำว่าพระธรรมอยู่
ค่ะ
นะคะและบนธรรมเจดีย์เนี่ยบนยอดเนี่ยบรรจุพระบรมสารีริกธาตุก็จะเป็นอุเทสิกเจดีย์นะทีนี้ในเจดีย์ทั้งหมดเนี่ยสามารถที่จะแทนคำว่ารัตนตรัยได้เพราะว่าพุทธองค์มีเรียกว่ามีพุทธดำรัสตรัสอนุญาตนะคะให้สร้างเจดีย์เพื่อน้อมระลึกถึงพระอรหันตเจ้าสองพระองค์ นั่นหมายความว่าเจดีย์นั้นแทนพระอรหันตเจ้าได้แต่สมัยพุทธกาลนะคะ
อาจารย์คะแล้วเจดีย์ที่วัดมหาธาตุเนี่ยมีพระบรมสารีริกธาตุประดิษฐานอยู่หรือเปล่าคะ
คือตามประวัตินะคะนับตั้งแต่โบราณโบราณมาแล้วก็ปรากฏพระบรมสารีริกธาตุอยู่ค่ะอันนี้มี
ค่ะ
แน่นอนเพราะว่าได้เคยขึ้นไปกราบนมัสการแล้วค่ะ
อืมค่ะและทีนี้เขาออกแบบยังไงเพื่อไม่ให้ยอดของพระเจดีย์เนี่ยตกลงสู่พื้นและใครเป็นคนออกแบบคะอาจารย์
อันนี้ต้องขอย้อนนะคะสมัยตั้งแต่แรก เริ่มเลยนะคะอันนี้ต้องโบราณท่านว่าจริงๆนะคะแต่โบราณท่านว่าอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวในพุทธประวัตินะ คุณโยคงจะจำได้ครั้งที่พุทธองค์ทรงเข้าปฐมญาณครั้งแรกในวันที่พระเจ้าสุโธทนะออกแลกนาขวัญคือในการแรกเริ่ม
ค่ะ
ที่จะทำนานั้นแล้วก็นำพาเจ้าชายสิทธัตถะไปด้วย
ค่ะ ค่ะ
และพระองค์เนี่ยไม่ได้ร่วมในงานฉลองรื่นเริงหรือไปนั่งหรือว่าไปร่วมในพิธีแลกนาขวัญ
ค่ะ
แต่กลับมานั่งอยู่ที่ใต้ต้นหว้า
ค่ะ
นะคะแล้วก็นั่งสมาธิอยู่และในครั้งนั้นเนี่ย ทรงได้เข้าสมาธิจนจิตดิ่งเข้าสู่ปฐมญาณแล้วเงาจนกระทั่งถึงเที่ยงแล้วจนกระทั่งเลยไปบ่ายสองเงาของต้นหว้าเนี่ยไม่ตก นะคะคือในครั้งนั้นเนี่ยมีที่มาที่ไปนะคะแล้วก็เป็นเรื่องจริงไม่ใช่หมายถึงว่า ไม่ใช่เป็นปาฏิหาริย์
ค่ะ
เพียงอย่างเดียวที่ว่าพุทธองค์ทรงนั่งอยู่ในใต้ต้น หว้าอยู่ในทิศทางที่เหมาะสมทำให้เงาของต้นไม้เนี่ยไม่ตกลงไปแต่คุ้มเงาของพระองค์
ค่ะ
ไม่พระองค์เนี่ยเกิดความร้อน
อืม
อันนี้ทำให้เกิดเป็นคตินะคะในการที่จะสร้างพระเจดีย์ที่ทำให้เงาเนี่ยไม่ตกพื้น
ค่ะ
นะคะแล้วพระประธานในโบสถ์เนี่ยก็เปรียบเสมือนพุทธองค์ทรงนั่งสมาธิอยู่ เป็นการแรกเริ่มที่มีความหมายว่า สะอาดสว่างสงบ
อืมค่ะ
นะคะอยู่ในปฐมญาณ นะคะดังนั้นเงาของต้นหว้าเนี่ยเปรียบเสมือนองค์พระเจดีย์คือแทนองค์พุทธ ของสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า
ค่ะ
ส่วนพระประธานในโบสถ์ที่อยู่ด้านหน้าก็คือสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยนั่งอยู่ใต้ต้นไม้อันนั้นนะคะ
อืม ค่ะ
ทีนี้เรามาดูว่าทำไมเงาถึงไม่ตกนะคะ ในมุมในบางในช่วงฤดูกาลเนี่ยนะคะคือในลักษณะของเจดีย์ตั้งอยู่ตรงนี้พระอาทิตย์เนี่ยสมมติขึ้นทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ แล้วก็ค่อยๆขึ้นมาตกทางทิศตะวันตกเฉียงใต้เงาจะไม่ทอดตก
ค่ะ
นะคะแต่ถ้าเกิดทางตะวันออกเฉียงเหนือแล้วตกไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือเนี่ยอาจจะมีบ้างที่เงาตกดังนั้นจึงการที่สร้างโบสถ์และวิหารรองรับเนี่ยคือเงาเจดีย์จะไม่ตกลงพื้นเป็นอันขาด
อืม
นะถือว่าเพราะว่าบนยอดเจดีย์เนี่ยถ้าเป็นธาตุเจดีย์พระบรมสารีริกธาตุเนี่ยจะลงสู่พื้นไม่ได้จะต้องอยู่ในที่สูงเสมอ
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะ ถ้าหากว่าเป็นอุเทสิกเจดีย์เนี่ยองค์แทนสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ายิ่งตกไม่ได้ใหญ่
อืมค่ะ
นะคะดังนั้นจึงมีคติการสร้างนับตั้งแต่โบราณมาอยู่แล้ว และช่างที่สร้างเจดีย์เนี่ยได้เรียนรู้ถึงเรื่องราวเหล่านี้นะคะถามว่าที่เพชรบุรีเนี่ยนะช่างเพชรบุรีเป็นคนออกแบบ
อืมค่ะ
นะคะ แต่พระธาตุมีอยู่ดั้งเดิม ตั้งแต่สมัยเรียกว่าอาณาจักรศรีวิชัย
ค่ะ
นะคะคือเรียกว่าประวัติของพระเจดีย์ที่นี่เนี่ยเป็น เรียกว่าไม่รู้ว่ายุคใดสมัยใดมีมาตั้งแต่ดั้งเดิม
อืมค่ะ
แสดงว่าช่างโบราณเนี่ยได้เรียนรู้ในแบบฉบับที่เรียกว่าโบราณท่านว่าที่นำมาจากพุทธประวัติและศึกษาในตอนนี้ว่า เงาของต้นหว้าที่ไม่ตกพื้นเนี่ยเพราะอะไร
อืมค่ะ
เพราะในพุทธศาสนาไม่ได้สอนให้คนงมงายให้มีเหตุมีผลนะคะเหล่าช่างที่มีความรู้เนี่ยสามารถที่จะกะได้ในฤดูกาลใด
ค่ะ อืม ค่ะ
ที่แบบคนมานมัสการบูชาเนี่ยเงาไม่ตกพื้น
ค่ะทีนี้ในขณะที่เจดีย์ของวัดมหาธาตุนะคะได้ถูกออกแบบเพื่อที่จะไม่ให้ยอดเงาของพระเจดีย์เนี่ยตกลงสู่พื้น ดูเหมือนว่าจะเป็นมาตรฐานการสร้างที่ให้ความเคารพบูชาอย่างสูงสุด
ค่ะ
ทีนี้เจดีย์อื่นๆที่สร้างกัน ที่ไม่ได้สร้างแบบที่ช่างเพชรบุรีออกแบบเนี่ยนะคะ จะดูเหมือนว่าเป็นการไม่ให้ความเคารพหรือเปล่าคะอาจารย์
คือจริงๆคำว่าโบราณท่านว่านี่มีความหมายนะคะ แสดงถึงภูมิปัญญาของคนสมัยก่อนที่เข้าถึงธรรมชาติ
ค่ะ
ที่สังเกตธรรมชาตินะอย่างว่าสมัยก่อนเราไม่มีนาฬิกาก็จะปักทรายแล้วก็บอกเวลาใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็สามารถที่จะเป็นที่มาที่ว่าถ้าจะสร้างเคารพบูชาเนี่ยเงาไม่ควรตกพื้นอันนี้เป็นการให้ความเคารพอย่างสูงสุดใช่ไหมคะคนปัจจุบันเนี่ยมองไม่เห็นอย่างลึกซึ้งในข้อนี้นะคะแต่ก็สร้างตามคติอยู่ถึงมีคำว่าคติคติก็คือคติโบราณว่า
อืมค่ะ อืมค่ะ
สร้างเจดีย์นะแล้วก็มีโบสถ์ เหมือนกับคนโบราณมีความฉลาดเพียงพอที่ว่ามีโบสถ์มีวิหารรองรับอยู่แล้ว ก็ยังโชคดีนะคะเพราะว่าเงาก็ยังทอดลงมายังโบสถ์ยังวิหารแต่ถ้าเกิดสร้างองค์เจดีย์ขึ้นมาและเงาตกพื้นนะนั่นหมายความว่าสถานที่นั้นต้องศักดิ์สิทธิ์
อืม
ยกตัวอย่างเช่นทุ่งล้านเจดีย์นะเพราะว่าสร้างเจดีย์ขึ้นมาลอยๆเนี่ยเงาเนี่ยตกพื้นก็มีนะคะแต่ว่า
ค่ะ
ปกติในเวลาที่เงาตกพื้นจะไม่มีคนเข้าไปเขาจะปิดเขาจะไม่ให้คนเดินเข้าไปที่ว่าเงาตกพื้นแล้วคนเหยียบทับ
ค่ะ
ดังนั้นที่ในเขตทุ่งล้านเจดีย์จะมีเวลาเข้าเวลาออกนะคะเขาไม่ให้เข้าแต่ปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรไม่ทราบนะคะ
อืม อืมค่ะ ค่ะ
แต่ก็ไม่ควรนะคะงั้นต่อไปถ้าจะสร้างเจดีย์หรือว่า อาจจะสร้างไว้เป็นพุทธบูชาหรือสร้างเป็นวิหารทานในบวรพุทธศาสนาคงต้องระวัง
อืม
เพราะถือว่าเป็นการประมาทค่ะ
แล้วอย่างนี้การสร้างที่เราให้ความสำคัญกับยอดพระเจดีย์เนี่ยนะคะเป็นเพราะอะไรคะหรือว่าเป็นเพราะว่ามีพระบรมสารีริกธาตุประดิษฐานไว้อยู่หรือเปล่าแล้วก็ มีประเพณีอะไรบ้างที่จะบรรจุลงไปในยอดเจดีย์บ้างอะค่ะ
นี่แหละค่ะในคำถามเนี่ยจะมีคำตอบอยู่ในตัวนะคะคือถ้ามีพระบรมสารีริกธาตุอันนี้ชัดเจน
ค่ะ
เงาที่พระเจดีย์ที่เป็นเจตนาเป็นธาตุเจดีย์ที่บรรจุพระธาตุก็ดีพระบรมสารีริกธาตุก็ดี
ค่ะ
ไม่อาจจะตกพื้นได้อย่างแน่นอนหรือนะต้องไปสร้างบนภูเขาสูงนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นคติที่ว่าในครั้งที่พุทธองค์เนี่ยเสด็จ มายัง ถิ่นแคว้นแดนล้านนาประเทศนะคะ
ค่ะ
ทรงประทานพระเกศาธาตุ
ค่ะ
นะจะอยู่บนยอดเขาสูงซึ่งเปรียบเสมือนฐานเจดีย์
ค่ะ
นะคะแล้วพระอานนท์ก็ทำเครื่องหมายเป็นยอด เอาไว้เป็นยอดฉัตรเอาไว้ที่ว่าครอบเอาไว้ว่านี่นะเป็นสถานที่ที่บรรจุพระเกศาธาตุก็จะเป็นลักษณะก็ภูเขาเป็นรูปนี้แล้วก็เป็นยอดเจดีย์เหมือนกับว่าที่บรรจุนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเงายังไงก็ไม่ตกลงมาถึงพื้นข้างล่างถึงถ้าสร้างไว้ที่สูงเนี่ยคือปลอดภัยเพราะว่าไม่อาจจะสร้าง
ค่ะ
เรียกว่าพระวิหารหรือพระอุโบสถเอาไว้เป็นเจดีย์ที่เป็น สถานที่สำคัญนะคะ ทีนี้พอต่อมาเนี่ยบุคคลทั้งหลายมีความเคารพและศรัทธาก็อาจจะสร้างบนพื้นราบในที่ที่สถานที่เหมาะสมนะคะแล้วก็ อาจจะไม่มีพระธาตุหรือพระบรมสารีริกธาตุในสมัยดั้งเดิมนะคะ
ค่ะ
ก็ถือว่าบูชาบนสวงสวรรค์บูชาพระเกศาธาตุที่บรรจุอยู่ณพระจุฬามณีสถาน
ค่ะ
นะที่จะถวายเป็นพุทธบูชาก็จะต้องเป็นสมิทานถวายเป็นพุทธบูชาคือที่ดีที่สุด ก็จะนำแก้วแหวนเงินทองเครื่องของมีค่าเนี่ยบรรจุบนยอดเจดีย์ไม่ถึงกับยอดเจดีย์นะคะ
ค่ะ
เพราะบนยอดเจดีย์นั้นถือว่าเป็นพระธาตุแล้ว
ค่ะ
ถือว่าถึงแม้ว่าจะไม่มีแต่ตรงที่เป็นเหมือนกับคอระฆังนะคะ
ค่ะ
ตรงนั้นแหละค่ะที่จะบรรจุพระพุทธรูปนะคะบรรจุ แก้วแหวนเงินทอง หรือว่าสรรพสิ่งที่มีค่าของคนโบราณเนี่ยถวายขึ้นมาแล้วก็เอาแขวนขึ้นไปแล้วก็ขึ้นไปบรรจุบนยอดเพื่อถวายเจดีย์บนสวรรค์ก่อน
อืมค่ะ
ในคติดั้งเดิมนะคะถวายเป็นพุทธบูชานึกถึงพระนิพพานแดนนิพพานแก้วนะคะ ดังนั้นเมื่อเอาพระพุทธรูปบรรจุข้างบนก็ดีเนี่ยเงาก็ตกพื้นไม่ได้อีก
ค่ะ
นะคะดังนั้นก็จะต้องมีโบสถ์วิหารรองรับสร้างเจดีย์ก็ต้องมีโบสถ์วิหารรองรับ อันนี้คืออย่าให้เงานั้นตกพื้นเพราะว่ามีการบรรจุอยู่เสมอในสมัยคนโบราณ
อืม ค่ะ
แต่ต่อมาเนี่ยคตินี้เนี่ยได้หายไปนะคะว่าบูชา พระธาตุบนสวงสวรรค์นะพระจุฬามณีสถานแต่ว่านำพระพุทธรูปขึ้นบรรจุข้างบน ก็มีความหมายว่าพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณที่นี้
อืม
นะก็นำแก้วแหวนเงินทองไปถวายเป็นพุทธบูชา เงาก็ไม่ควรตกทอดลงพื้นอีก
อืมค่ะ
และสถานที่จะสร้างก็จะต้องเลือกคือจะไปเลือกสถานที่ที่ แบบ มีห้องน้ำอยู่ใกล้ๆบริเวณนั้นอันนี้ไม่ควรอย่างยิ่งเลยอะค่ะ
ค่ะ
นั้นเราจะเห็นสถานที่อย่างพระธาตุดอยตุงเนี่ยนะคะจะไม่มีห้องน้ำอยู่ข้างบน
ค่ะ
พระธาตุบนดอยนั้นเป็นขาต้องอยู่บนตีนดอยเพราะเกรงว่าเมื่อเงาตกมาในพระธาตุอาจจะ
ค่ะ อืม
ในตามฤดูกาลเนี่ยถ้าตกทอดไปถึงเนี่ยบาปจะตกกับคนสร้าง
อืมค่ะทีนี้มีความประณีตในการสร้างขนาดนี้นะคะ พวกเราที่เข้าวัดกันบ่อยๆควรจะระวังยังไงบ้างที่จะ เผลอเดินไปเหยียบเงาของยอดเจดีย์หรือว่าเงาของโบสถ์หรือแม้กระทั่งเงาของพระพุทธรูปอะค่ะอาจารย์
คือตั้งแต่ไปวัดมาเนี่ยนะคะยังไม่เคยปรากฏนะแสดงว่าภูมิปัญญานะของชาวพุทธช่างไทยเราเนี่ยนะคะก็สูงนะคะพอที่จะไม่ให้เงาของพระเจดีย์เนี่ยตกทอดลงพื้น
ค่ะ
นะคะ แต่ทางที่ดีที่สุดเนี่ยบทสวดขอขมาพระมีอยู่แล้วเวลาเราเข้าไปกราบไหว้บูชาพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณต้องตั้งใจ
ค่ะ
อย่าไหว้แบบปลกๆนะคะ
ค่ะ
ไหว้เบญจางคประดิษฐ์แล้วก็กราบลงไปขอขมา นะอาจจะล่วงเกินไปเดินไปโดยไม่ได้เจตนา
อืม ค่ะ
อย่างนี้ก็ได้บุญนะคะเขาเรียกว่า10นิ้ววันทาได้บุญแล้วนะเข่าที่คุกลงไปได้บุญด้วยจริยาด้วยกริยาอันนี้คือเรียกว่าได้บุญด้วยกายนะได้บุญและใจของเราน้อมระลึกถึงพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณใจเราก็ได้นะคะเสร็จแล้วก็ตั้งใจว่า
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะเอาไปปล่อยสัตว์นะเราจะถือศีลในช่วงเวลาที่เหลือนี้นะอันนี้ใจก็ถึงพร้อมก็ได้บุญค่ะ
ค่ะ อาจารย์คะอานิสงส์ของผู้ที่สร้างเจดีย์หรือผู้ที่ทนุบำรุงดูแลเจดีย์เนี่ยมีพุทธพจน์ตรัสว่ายังไงบ้างคะ
คือพุทธองค์ได้ทรงตรัสถึงอุบาสกอุบาสิกาแก้วนะคะว่าเป็นผู้ที่มีศีลเป็นผู้ที่มีศรัทธาเป็นผู้ที่ บำรุงส่งเสริมทักขิไณยบุคคลในพุทธศาสนานี้เป็นผู้ที่สร้างนะคะแล้วก็ส่งเสริมให้พุทธศาสนาเผยแผ่พุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรือง
ค่ะ
เป็นอุบาสกอุบาสิกาแก้วมีอานิสงส์ที่จะบรรลุถึงมรรคถึงผล นะคะมีอานิสงส์สูงค่ะ
ค่ะ
ก็อธิษฐานได้ตามปรารถนาแต่ไม่ใช่ว่าไปอธิษฐาน เพื่อความร่ำรวยหรือเพื่อที่จะเกิดมีตัณหาขึ้นมาอีกอะไรอย่างนี้นะเพื่อความอยากทั้งหลายทั้งปวง
ค่ะและในวันนี้ก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับการสร้างเจดีย์มากเลยนะคะต้องขอขอบคุณอาจารย์มากนะคะ สำหรับวันนี้รายการโบราณท่านว่าได้หมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ